ครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Khoon Muscle Man นะครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับช่วงนี้ก็สบายดีนะทุกคนวันนี้เอาง่ายๆเลยมาเข้าเรื่องนะครับผมจะสอนเล่นหน้าท้องสามท่าฝึกนะครับจะมีท่า cable crunch นะครับก็คือท้องกลางแล้วก็ cable side crunch ก็คือหน้าท้องด้านข้างกับ leg raise ก็คือท้องล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูสามท่าที่ใช้สำหรับการสร้างกล้ามท้องให้สวยขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูท่าแรกกันเลย ครับก็ท่าแรกนะครับจะเปิดด้วยท่า cable crunch นะครับเราจะเล่นผมจะเล่นอยู่ที่ยี่สิบห้าครั้งนะครับแล้วก็พักระหว่างเซตประมาณนาทีหนึ่งจะฝึกอยู่ท่าละสามเซตนะครับโอเคมาเริ่มท่าแรกครับ cable crunch ครับก็สำหรับท่าที่หนึ่งนะครับ cable crunch นะครับท้องกลางนะครับผมจะฝึกอยู่ที่ยี่สิบห้าครั้งสามเซตนะครับแล้วก็พักระหว่างเซตประมาณหนึ่งนาทีนะครับหลังจากนั้นให้ฝึกต่อเซตสองเซตสามนะครับได้หน้าท้องส่วนกลางครับ ครับก็เมื่อกี้นะครับก็คือ ที่ผมเล่นลงไปอย่างเงี้ยได้หน้าท้องส่วนกลางนะครับเป็น SixPack นี่แหละครับที่ เรา อ่าผู้ชายอยากมีกันนะครับหรือว่าสาวๆก็เล่นได้นะครับแล้วก็ท่าที่สองก็คือท่า cable side crunch นะครับเป็นหน้าท้องด้านข้างเดี๋ยวผมให้ดูว่าเล่นไงนะครับ ให้เราเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับ ให้เป็นตัวจับมือเดียว ทีนี้ เมื่อเราจะเล่นท้องด้านขวาให้เอาก้นด้านซ้ายติดติดกับเสาไว้ก่อนแล้วก็ก้าวเท้าขวาออกมานะครับแล้วก็เอามือเนี่ยมาประกบกับข้างหูนะครับแล้วหลังจากนั้นให้เราฟันศอกลงมาที่เข่าทำให้ดูนะครับเซตละยี่สิบห้าครั้งสามเซตเหมือนกันนะครับทำด้านขวาเสร็จก็มาทำด้านซ้ายนะเป็นหนึ่งเซตนะครับโอเค ครับก็สำหรับท่าที่สองนะครับ cable side crunch นะครับหน้าท้องด้านข้างนะครับผมจะฝึกอยู่ที่ยี่สิบห้าครั้งส่วนมากไอ้ท้องทุกท่าเลยผมจะฝึกอยู่ประมาณยี่สิบห้าครั้งสามเซตหมดเลยนะครับเป็น pattern เดิมๆ routine เดิมๆนะครับก็ท่านี้เป็นท่าโปรดที่สุดของผมเลยนะครับใครไม่เคยเล่นก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับจะมีหน้าท้องที่ โคตรสวยเลยผมบอกตรงนะครับ ครับก็สำหรับท่าเมื่อกี้นะครับ ก็คือหน้าท้องด้านข้างนะครับมันจะได้ ช่วงริมๆนี้นะครับของสองด้านนะครับและท่าแรกที่เล่นไปก็เป็นท้องกลางทีนี้เราจะมาเล่นหน้าท้องด้านล่างก็คือ leg raise เดี๋ยวผมเล่นให้ดูว่าเล่นยังไงนะครับหน้าท้องล่างโอเค ครับก็วันครับก็วันนี้ก็มาสอนเล่นหน้าท้องสามท่าง่ายๆนะครับท่าที่หนึ่ง cable crunch ท่าที่สอง cable side crunch ด้านข้างท่าที่สาม leg raise เตะตัวนี้สามท่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่วยผมนะครับให้ถึงแสน sub นะครับเพื่อที่จะได้โล่เงินนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผม Muscle Man ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเค